สวัสดีครับมาชมใบเรียงเบอร์ รวยรวยนะครับ ที่ทุกคนก็เรียก หาซ้ำ สีสันสวยงามนะครับชื่อก็มงคลนะครับ ดูแนวทางวันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับมีอะไรน่าสนใจเอ่ยข้างบนมันก็ไม่มีอะไรนะครับดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างมี เลขพารวยนะครับให้ ยามสามตานะให้สองกับห้ามาแล้วก็มีนะครับเก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด อันนี้เป็น อาจารย์ปู่ฤาษีตาไฟนะครับให้สามมานะครับ สามห้าสามสี่สามศูนย์ อากาศเย็นนะครับวันนี้ ปีใหม่ในอากาศเย็นนะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีอะไรที่น่าสนใจ ท่านพ่อขุนด่านนะครับ ให้สองสองเด่นเลยครับสองสองสองแปดสองสี่ สองหนึ่งสองหก เจ้าพ่อยี่โกฮงนะครับเนี่ยผม ขับรถผ่าน ศาลท่านทุกวันเลยนะครับเนี่ยให้มา เจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดเก้า ถัดมาเป็นย่านาคให้โชคนะครับเด่นหนึ่งนะครับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสี่ แคปไปดูนะครับแคปไปดู ด้านล่างเป็นเลขแม่เบี้ยนะครับให้สองกับเจ็ดมานะครับเลขแม่เบี้ยสองกับเจ็ด เต่าเผือกนะครับเด่นห้านะครับห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ให้ห้ามานะครับ แล้วก็สมบัติกุมารนะครับให้เก้ามานะครับเก้าสองเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสี่ เลขเทวดานะครับให้แปดนะครับแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดแปดเก้านะครับเลขเทวดาเนี่ยให้ ให้แปด ด้าน อันนี้ก็ สุดท้ายครับด้านล่างนะครับเป็นของ พารวยมีโชคนะครับ มีชุดสามตัวให้นะครับ โอ้เยอะเยอะนะครับ ยี่สิบสี่ชุดนะครับ มีเจ็ด เก้าสาม เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าแปด เก้าสามสอง เก้าสามแปด ขออภัยนะครับ ลมพัด ก็แคปไปดูนะครับผม แล้วก็มี สามสองหนึ่ง สามสองแปด สองหนึ่งแปด สองห้าแปด สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเก้า หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดห้า แปดห้าเจ็ด แปดห้าเก้า แปดห้าสาม ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสอง เก้าสามห้า เก้าสองห้า นะครับ ด้านล่างก็เป็นสถิตินะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็เป็นของ ลอตเตอรี่ใบตรวจหวยนะลอตเตอรี่นะครับของ รวยรวยนะครับ รวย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 โอเคครับ สวัสดีครับผมขอให้โชคดีเด้อ